ทำให้สีสันนะครับที่ออกมานะครับ ออกมาสมจริงเหมือนไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ ตรงนี้นะครับผม
ค่ะ แล้วก็คุณสมบัติพิเศษที่ฟิล์มตัวนี้ค่ะ แตกต่างจากคู่แข่งหรือว่าแตกต่างจากฟิล์ม hydrogel รุ่นอื่นๆในตลาดคืออะไรคะ
ครับผมก็ต้องบอกว่า ผมว่าพี่ๆหลายท่านคงรู้จักฟิล์ม hydrogel แล้วนะครับ แต่ว่า Super Hydrogel แตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ Super Hydrogel นะครับแตกต่างกันตรงที่1นะครับมีเนื้อฟิล์มที่เนื้อ hydrogel ที่มากขึ้นนะครับทำให้สามารถฟื้นฟูนะครับจากรอยขีดข่วนได้ดีขึ้นนะครับ สังเกตได้ว่าถ้าพี่ๆท่านไหนเนี่ยได้ลองเล่นจากด้านหลังแล้วเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเป็นรอยขนาดเล็กเนี่ยจะสามารถฟื้นฟูได้ภายใน 30 วินาที หรือแทบว่าขีดแล้วรอยจะหายทันทีนะครับ หรือถ้าเป็นรอยลึกหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยจากเล็บมือนะครับ หรือรอยปากกาที่กดแรงนิดนึงนะครับ จะฟื้นฟูได้ภายใน 2 นาทีนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับคือคุณสมบัติเด่นของ Super Hydrogel นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือ Super Hydrogel